วันนี้จะพาท่านไปดูบรรยากาศของนักวิ่งอาวุโส ทีมจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์
น่าเท่าที่ผมสอบถามดู
ท่านประธาน
อายุมากสุดถึงเก้าสิบ
ชมรมวิ่งหน่อยนะ
ปีครับ สอบถาม ประธานชมรมนักวิ่งอาวุโสจังหวัดขอนแก่นว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงกันบ้างครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ ผมพันเอกธนวัฒน์ หงไทยธนพร ประธานชมรม กีฬาอาวุโสขอนแก่นครับ ทุกวันเราจะมาซ้อมกันตั้งแต่ตีห้าครับ จนกระทั่งถึง ยืดเหยียดครั้งสุดท้ายคือเก้าโมงเช้าครับ
ที่เราซ้อมซ้อมไปนี่เราจะไปแข่งขันที่ไหนบ้างครับผม
คือ อัน อันที่หนึ่งคือเราเตรียมร่างกาย เพื่อให้ผู้สูงอายุ ทุกคนมีพละกำลังและร่างกายแข็งแรง อันที่สองคือเตรียมร่างกายเพื่อที่จะไปแข่งที่จังหวัดกระบี่ วันที่ สามสิบ เมษายนเราจะเดินทางจากขอนแก่น แล้วไปแข่งสิ้นสุดคือวันที่ ห้า ของเดือน พฤษภา พฤษภาคม อันที่สองคือเราจะเตรียมตัว คัดภาคของเราที่จังหวัดขอนแก่นเป็นเจ้าภาพนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภา เพื่อ ที่จะเอาไปแข่งที่จังหวัด พัทลุงนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ครับผม
เดี๋ยวนี้
นักนักกีฬาทีมชาตินะครับ
อ๋อครับเอาแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะระเบียบทิวสักแก้วค่ะ เคยมีโอกาสโชคดีไปเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งระดับเอเชียได้เหรียญเงินค่ะ แล้วก็ครั้งครั้งล่าสุดที่ไปสมุทรสงครามทำเหรียญทองได้สามเหรียญค่ะ
เจ้าแม่เหรียญทองครับ
อ๋อมีมีเคล็ดลับในการรักษาสุขภาพของเรายังไงบ้าง
ก็เหมือนกับคุณป้าพิษนะคะไม่ไม่ดื่มน้ำเย็น แล้วก็ กินกินกล้วยน้ำว้านี่รู้สึกว่า เป็นประจำทุกวันค่ะอ่าแล้วก็ทานอาหารนี้จะเน้นปลาค่ะ
ครับ
คือตอนนี้นะครับเราฝึกซ้อมกันทุกวันนี้ เรามีโค้ชผู้ มีโค้ชอาจารย์ชัยมงคลนะครับ ครับผมนี่คือโค้ชนี่คือโค้ชใหญ่ของเรานะครับ อาจารย์ชัยมงคลนะครับ ครับ และตอนนี้ผู้สูงอายุของเราคืออายุมากที่สุดนะครับ เก้าสิบ ปี นะครับ นี่คุณตาบัวหารนะครับ
ตาบัวหารสิงหรัตน์
เอาอยากจะฟังเสียงคุณตาบัวหารหน่อยครับ
ครับผม
ครับผม นายบัวหารสิงหรัตน์ ข้าราชการบำนาญครับ เข้า ฝึกฝนฝึกซ้อมกีฬามานี่ก็เป็นเวลาห้าปีนี่ครับปีที่ห้าครับอายุเดี๋ยวนี้เก้าสิบครับเพราะว่าเกิดวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม สองสี่เจ็ดห้า เป็นเวลา เก้าสิบ ปีจะถึงเดือนนี้นะเดือนมีนานี่ครับครบเต็มเก้าสิบพอดี
อ๋อครับผมแข็งแรงนะครับครับอ๋อสุขภาพแข็ง
ครับ ครับอีกท่านหนึ่งครับ
ครับอีกท่านหนึ่งครับ
แรงมากเลย ท่านหนึ่งครับ
ครับผม
ชื่อสมพิษป้องกันภัยค่ะ อายุ แปดสิบสอง ปีค่ะ ก็วิ่งมาหลายปีแล้วค่ะ ได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงหมด
มีวิธีการรักษาสุขภาพยังไงบ้างบอกให้ลูกๆหลาน
ค่ะก็ออกกำลังกายเนี่ยค่ะ ทุกเช้าตีห้าครึ่งก็มาออกกำลังกายโดยมีโค้ช
ๆแล้วเรื่องของอาหารการกินล่ะ
ฝึกสอน อาหารการกินก็ไม่ไม่ไม่ดื่มน้ำเย็น แล้วก็ทานปลา ไม่ทานอย่างอื่นเลยค่ะปลากับผักผลไม้
ผลไม้ล่ะมีอะไรบ้างผลไม้
ก็พวกเอ่อกล้วยเป็นหลักค่ะ กล้วยเป็นหลักแล้วก็มีอย่างอื่นมีแอปเปิลมีเอ่อองุ่นพวกนี้ค่ะ
กล้วยน้ำว้าเนาะ ครับครับขอบคุณมากนะครับครับ